สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวมื้อนี้ขออนุญาตใส่ชุดฟอร์มเลยเด้อค่ะ เพราะว่าไอ้มันค่ำ <laughs> บ่ได้เปลี่ยน ขอโทษหลายๆค่ะ มากับคือเก่าค่ะ เด็กชายบอย วันนี้นึ่งปลาแล้วก็ยังบอย
ส้มตำ ตำบักหุ่ง
แจ่วเด้อนี่เด้อแจ่วปานอืมแซ่บแซ่บแกงบักหอยจูบ หอยขัวแจ่วทำ ทุ่งนาคือเก่าแซ่บอยู่ตัวน่ะบอย มื้อนี้มาฟ้าวซื้อตลาดนัด แกงบักหอยซาวบาท ปลาสามสิบบาท ชุดหนึ่งซื้อสองชุด ผักนี่ล้นทนเนี่ย แล้วก็ตำบักหุ่งสามสิบแซ่บแล้วบัดติ
ครับผม
ฝากกดติดตามเอานำทำไมฝากกดติดตามสอง
ฝากกดติดตามช่องกินแซบแบบนัวนัวแหน่เด้อครับ
<laughs> บ่แม่นเธอสิมีแม่ยกหรอบ่เธอ
ไปครู
เอาแม่ยกเนาะมีแต่คนถามเนาะหม้องนี้ก็คักอยู่เดะเนาะ
แม่นครับ
ทุ่งนาคือเก่า แต่ว่าคนละหม้องเด้อค่ะ แถวนี้เพิ่นเฮ็ดนานาปรังหลายแจ่วแซ่บแซ่บกินแม่นบ่อ่อมบักหอยนี่
นี่ครับ กินบ่เป็นครับ
ลองจูบเบิ่งดูคักอยู่เดะออกบ่
ไม่ออก
ดูดทั้งใต้ดูดทั้งก้นมันก่อน ดูดทั้งก้นมันเราก็ดูดอันนี้ไหมออกบ่หั่นล่ะแซ่บอยู่เดะระวังแต่มันหลุดลงคอนั่นแหล้วคักอยู่แล้วก็สิเหลียวเบิ่งเราเดะเนาะ
แม่นครับ
ซุมนี้เฮ็ดหยังอีกล่ะบัดนี้ข้าวยังร้อนร้อนแม่นายบอย อันนึ่งมาใหม่ใหม่อืมบ่ได้กินโดนแล้วอ่อมหอย นึ่งปลา กินเป็นอยู่บ่ผัก
นะครับ
พี่น้องเธอมาบ่เฮ้ยอิหยังผู้ใด
นะครับ
อันที่อยู่บ้าน อืม บ่ออก เบิ่งกันดู อืม กับตำหมากหุ่ง ค่ำละ สิห้าโมงแล้ว ห้าโมงแลง หน้าทงไหม สิคนละแบบกับตัวนั้น มาแล้ว
ให้ครู
บ่รู้กัน
อ๋อ
ไปบ้านเธอบ่
แม่นครับ ร้อนนะครับ
ฮะ
ร้อน
ฮ้อน ฮ้อนเขา แซ่บ เขาคือขี่ไปทางนั้นฉันมันไปไสได้ มันมันเป็นห้วยเด้อค่ะเนี่ย มันเป็นลำห้วย มาอีกแล้วบอย อันนี้ก็ได้บ้านแม่นบ่
บ่แม่นนะครับเนี่ย
บ่ แม่ได้เฮ็ดหยังกิน
อยู่ไสครับ
มื้อนี้ ตอนแลง
ปิ้งหมูครับครู ปิ้งหมู
พ่อเธอไปไสมื้อนี้
อยู่หลังเรือนครับ
เลาเฮ็ดอิหยัง
ใส่ไก่
<laughs> เช็ดไก่ หน้าไก่นี่บ่ คุณนึกว่ามันเฮ็ดแต่ยามตอนเช้า
ตอนแลงต้องเฮ็ดเด้อครับครู
ตอนแรกนี่เฮ็ดอิหยังอะ
เช็ดมันนี่นะครับ
ตอนเช้าก็เช็ดบ่
แม่นครับ
เสร็จทั้งเช้าทั้งแลง ไก่ตี เธอก็ไปเช็ดซอยพ่อเธอบ่
บ่ครับ ผม
บ่มัก
แม่นครับ
บ่ลูกพ่อตัวนี้สัว <laughs> มาได้จ้ากินข้าว ผู้ใดล่ะ
บ่รู้ครับ
ขึ้นได้ยิ้มใส่เฮาเปื่อยๆแท้ เขารู้จักหมดบ้านแล้วล่ะ
แม่นบ่ครับ
อืม เขาถามเธออยู่ไสซั่น
นะครับ โรงเรียนครับ เตะบอลวานนี้
บ่ ไทบ้านเฮานี่บ่
แม่นครับ
เขาว่าจั่งใดแหน่ซั่น
แซ่บบ่เขาว่า
<laughs> แซ่บบ่ติ
แม่นครับ
อืม มีของพร้อม มื้อนี้ก็โอเคเดะมื้อหน้าก็ได้ ชนะบ่ล่ะ ไปแข่งน่ะ ไปเตะฟุตบอล
แพ้ครับ
<laughs> แพ้จักเท่าใด
หนึ่งศูนย์
ธรรมดาล่ะ มีแพ้มีชนะ บ้านใดชนะบัดนี้
มันโนนครับ
มันนอนบ้านที่อั่นกูไปซื้อตำบักหุ่งน่ะ
แม่นครับ บ้าน บ้านครูบอม
เออบ้านครูบอมหั่นล่ะ บ้านครูบอมบ่ได้ซ้อมเด้
แม่นครับ
เขาคือเก่งหั้นซั้น
เขาเก๋าครับ
เขาเก๋ากว่า หือ จับจูดเลยเด้บ้านครูบอมอะ เธอมีเบอร์เลาบ่เนี่ย
เบอร์ไผครับ
เบอร์ตำบักหุ่งเนี่ย
บ่มีครับ
ครูตำเองตัวเนี่ย เลาบ่อยู่ ซื่นหมอกกอกว่าติ
แม่นครับ หมด
หมดคันไฟ เริ่มละ แจ่วก็แซ่บแซ่บ กินแนวบ้านๆนะมันแซ่บนี่นะ ป่นนี่กินเป็นบ่
ป่นอยู่ครับ
ป่นปลา
กินบ่เป็นครับ
บ่บ่กินบ่บ่เป็นเลย
ครับผม
กินอิหยังเป็นหลักซั้นเธอ
ทอดไข่
ทอดไข่เป็นหลัก
แม่นครับ
มื้อหน้าสิบ่ได้มาทอดไข่นั่นบ่เฮ็ดคลิปซั้น ไข่หยังไข่ดาวไข่เจียวนี่บ่
แม่นครับ
มักไข่หยังที่สุดซั้น
ไข่ดาว
มันง่ายว่าซั้นเถาะ
แม่นครับ เผ็ดเผ็ด
เผ็ดบ่
เผ็ดครับ
น้ำอยู่ในรถน่ะ ซื่นหมอกปอกคักคัก บัดอยู่โรงเรียนเด้มัธยมอั่นบ่ได้กินอั่นอาหารกลางวันนั่นเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
กินได้ครับ
เธอก็กินบ่อาหารกลางวันอยู่โรงเรียนนี่
นะครับ
สิมีฮอดประถมเนาะมัธยมจะจะซื้อซื้อกินเองบางคนก็ออกไปกินข้างนอกแม่นบ่
ครับผม
เธอนี่กินในนี่บ่ ในอั่นโรงโรงอาหารบ่
บ่ครับ
เฮ็ดใด
ถือมาครับ
หึ
ถือมา
อ๋อห่อมากิน ก็ทอดไข่นี่ล่ะบัดติ
ปิ้งไก่ครับ ปิ้งหมู
โรงเรียนนี่บ่มีขาย นะ ปลอดขยะนะ อยากปลอดขยะ แต่ก็ดี คืออนุบาลไม่ต้องใช้เงินสักกะบาทเลย กินข้าวโรงเรียนแล้วก็มีผลไม้มีอิหยังให้แม่นบ่คะแล้วก็ มีนมกลับบ้าน เป็นใด
อิ่ม
เผ็ดว่าซั่น
ทั้งเผ็ดทั้งอิ่มครับ
กลับบ้านไปสิกินข้าวอีกบ่นี่
กินครับ
อื้อสิว่าเถาะ
เอ้า
ทอดไข่บ่ อีเติดตัวน่ะ
แม่นบ่ครับ
อืม บ้านไกลเธอบ่อีเติด ไกลบ่
บ่ครับ บ้านมันอยู่พู้นครับ
คือเห็นมันปั่นจักรยานมาทางบ้านเธอพู้น
บ่แม่นเดะครับ
บักหุ่งกรอบกรอบเนาะ อืม มื้อหน้าไปขอถ่ายอั่นอยู่สวนมะเขือเทศพู้นนะ
ดูจาก
พู้นทางพู้น เขากำลังปลูก เต็มอึ้งครึ่งอยู่ แซ่บ ผู้ใดล่ะ ผู้ใด
รุ่นอ้ายครับ
มันว่าอิหยังเกาะ โฮอิหยังเกาะ
พูดบอกบอยแล้วแบบ
จะคำดู แซ่บ อย่าเผ็ดขนาด อืม เอาขอบคุณด้วยบอย
ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมช่องกินแซ่บแบบนัวๆครับ
มื้อนี้ก็ขอลาแค่นี้เด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ